ข้าขอน้อมกราบสรรเสริญ มหาโพธิสัตว์ผู้เฝ้าดูแลห่วงใย สัตว์โลกทั้งหลายที่ผจญอยู่ใน ห่วงทุกข์มากมายรุมเราคร่ำครวญ
ทรงเทิดทูนบูชาคารวะ พระพุทธเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ น้อมสถิตเหนือเศียรเกล้าด้วยพระทัย มั่นคงไม่หวั่นไหวเหนือกาลเวลา นะโมกวนซืออินโพ โอมมณีเปเมโอมพุทธายะ
ทรงเป็นดังประภาคารแสงส่องทาง แก่ผู้ทุกข์กายใจแสนเศร้าหมอง ไร้หนทางสิ้นกำลังกายใจทรงประคอง ด้วยแสงธรรมนำพาเดินต่อไป
นะโมกวนซืออินโพ มหาการุณิกายะ ทรงประพรมน้ำทิพย์แห่งความสุข เกิดจิตบริสุทธิ์ในใจฉัน ดังฝนทิพย์โปรยปรายกายใจนิรันดร์ทรงมอบเมตตาธรรมนำชี นะโมกวนซืออินโพซานมหาการุณิกายา ทรงปรากฏพระพักตร์ทรงสดับพระกัน ทรงทอดสายพระเนตร ทรงโอบอุ้มด้วยพันกร ทรงสดับเสียงทุกข์ร้อน โปรดสรรพสัตว์ทุกผู้ทุกนาม ทรงเป็นที่พึ่งแห่งโลก ทรงประทานพระกรุณามหาศาล ทรงอ่อนโยนไม่มีประมาณ ด้วยสงสารยิ่งมารดารักบุตรตน นะโมกวนซืออินโพซานมหาการุณิกายา
ข้าขอน้อมกราบสรรเสริญ มหาโพธิสัตว์ผู้เฝ้าดูแลห่วงใย สัตว์โลกทั้งหลายที่ผจญอยู่นั้น ห่วงทุกข์มากมายรุมเราคร่ำครวญ
นะโมกวนซืออินโพซานมหาการุณิกายา ทรงเทิดทูนบูชาคารวะ พระพุทธเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ น้อมสถิตเหนือเศียรเกล้าด้วยพระทัย มั่นคงไม่หวั่นไหวเหนือกาลเวลา นะโมกวนซืออินโพซาน โอมณีเปเมหุพุทธายา
ทรงเป็นดังประภาคารแสงส่องทาง แก่ผู้ทุกข์กายใจแสนเศร้าหมอง ไร้หนทางสิ้นกำลังกายใจทรงประคอง ด้วยแสงธรรมน พาเดินต่อไป
นะโมกวนซืออินโพสังมหาการุณิกายะ ทรงประพรมน้ำทิพย์แห่งความสุข เกิดจิตบริสุทธิ์ในใจฉัน ดังฝนทิพย์โปรยปรายกายใจนิรันดร์ทรงมอบเมตตาธรรมนำชีวี นะโมกวนซืออินโพสังมหาการุณิกายะ ทรงปรากฏพระพักตร์ ทรงสดับพระกัน ทรงทอดสายพระเนตร ทรงโอบอุ้มด้วยพันกร ทรงสดับเสียงทุกข์ร้อน โปรดสรรพสัตว์ทุกผู้ ทุกนาม ทรงเป็นที่พึ่งแห่งโลก ทรงประทานพระกรุณามหาศาล ทรงอ่อนโยนไม่มี ประมาณ ด้วยสงสารยิ่งมารดารักบุตรตน นะโมกวนซืออินโพสัง มหาการุณิกายะ นะโมกวนซืออินโพสัง โอมณีเปเมหุงพุทธายะ นะโมกวนซืออินโพสัง โอมณีเปเมหุงธัมมายะ นะโมกวนซืออินโพสัง โอมณีเปเมหุงสังฆายะ นะโมกวนซืออินโพสัง มหาการุณิกายะ นะโมกวนซืออินโพสัง มหาการุณิกายะ นะโมกวนซืออินโพสัง มหาการุณิกายะ
นะโมกวนซืออินพอสัต มหาการุณิกายะ นะโมกวนซืออินพอสัต มหาการุณิกายะ นะโมกวนซืออินพอสัต มหาการุณิกายะ ข้าขอน้อมกราบสรรเสริญ มหาโพธิสัตว์ผู้เฝ้าดูแลห่วงใย สัตว์โลกทั้งหลายที่ผจญอยู่ใน ห่วงทุกข์มากมายรุมเราคร่ำครวญ
ทรงเทิดทูนบูชาคารวะ พระพุทธเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ น้อมสถิตเหนือเศียรเกล้าด้วยพระทัย มั่นคงไม่หวั่นไหวเหนือกาลเวลา นะโมกวน
ทรงเป็นดังประภาคารแสงส่องทาง แก่ผู้ทุกข์กายใจแสนเศร้าหมอง ไร้หนทางสิ้นกำลังกายใจทรงประคอง ด้วยแสงธรรมนำพาเดินต่อไป
ทรงประพรมน้ำทิพย์แห่งความสุข เกิดจิตบริสุทธิ์ในใจฉัน ดังฝนทิพย์โปรยปรายกายใจนิรันดร์ทรงมอบเมตตาธรรมนำชีวี นะโมกวนซืออิงโพสะ มหาการุณิกายะ ทรงปรากฏพระพักตร์ ทรงสดับพระกัน ทรงทอดสายพระเนตร ทรงโอบอุ้มด้วยพันกร ทรงสดับเสียงทุกข์ร้อน โปรดสรรพสัตว์ทุกผู้ ทุกนาม ทรงเป็นที่พึ่งแห่งโลก ทรงประทานพระกรุณามหาศาล ทรงอ่อนโยนไม่มี ประมาณ ด้วยสงสารยิ่งมารดารักบุตรตน นะโมกวนซืออิงโพสะ มหาการุณิกายะ
ข้าขอน้อมกราบสรรเสริญ มหาโพธิสัตว์ผู้เฝ้าดูแลห่วงใย สัตว์โลกทั้งหลายที่ผจญอยู่ใน ห่วงทุกข์มากมายรุมเราคร่ำครวญ
ทรงเทิดทูนบูชาคารวะ พระพุทธเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ น้อมสถิตเหนือเสียงเกล้าด้วยพระทัย มั่นคงไม่หวั่นไหวเหนือกาลเวลา นะโมกวนซืออิงโพซัง โอมณีเปเวตังพุทธายะ
ทรงเป็นดังประภาคารแสงส่องทาง แก่ผู้ทุกข์กายใจแสนเศร้าหมอง ไร้หนทางสิ้นกำลังกายใจทรงประคอง ด้วยแสงธรรมนำพาเดินต่อไป
นะโมกวนซืออิงโพซัง มหาการุณิกายะ ทรงประพรมน้ำทิพย์แห่งความสุข เกิดจิตบริสุทธิ์ในใจฉัน ดังฝนทิพย์โปรยปรายกายใจนิรันดร์ทรงมอบเมตตาธรรมนำชีวิต นะโมกวนซืออิงโพซัง มหาการุณิกายะ ทรงปรากฏพระพักตร์ ทรงสดับพระกัน ทรงทอดสายพระเนตร ทรงโอบอุ้มด้วยพันกร ทรงสดับเสียงทุกข์ร้อน โปรดสรรพสัตว์ทุกผู้
อ่าวันนี้ นั่งเขียน จำนวนวัดที่จะไปทอดกฐินปีนี้นะ <coughs> ประมาณ ให้ได้ประมาณเก้าวัด ก็เลย เชิญชวนญาติโยมด้วย เหมือนปีที่แล้วนะอาตมาตั้งตั้งไว้หมื่นหนึ่งที่แรกนะ ทำให้โยมแม่อธิษฐานบุญให้กับโยมแม่ผู้ที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนั่นแหละที่ ส่งเสริมสนับสนุนให้ความช่วยเหลือด้วยดีเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราไม่สบายช่วงที่ ทำงานอะไรติดๆขัดๆก็ได้ญาติโยมกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม หลายๆท่านที่เล็งเห็นความสำคัญในสิ่งที่เราทำ นะก็ให้ความร่วมมือให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนกันมาก็ ก็เลยตั้งอานิสงส์แห่งการถวายกฐินประจำปีนี้แหละ ซึ่งปีที่แล้วก็ทำ เก้าวัดเหมือนกันวัดละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะเราทำน้อยทำตามกำลังศรัทธา เราก็ไปร่วมถวายแต่ละวัดเขามีเจ้าภาพเขาอยู่แล้วนะแต่เราก็ร่วมบุญถวายเล็กๆน้อยๆ เป็นกุศโลบายในการ ชักชวนทุกท่านได้ร่วมบุญด้วยกันใจเราจะได้ไม่ห่างเหินจากคุณงามความดีเนาะ ปีที่แล้วได้สิบ สามวัด แล้วก็โมทนาเพิ่มอีกห้าวัดเป็นสิบแปดถึงสิบเก้าวัดปีที่แล้วนะ ได้วัดละ ทีแรกก็ตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโยมก็บริจาคเข้ามาร่วมบุญเข้ามาแต่มาก็เฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยไปตามวัดต่างๆก็ได้วัดละ ห้าพัน กว่า พอเป็นเงินทั้งหมด เจ็ดหมื่น กว่า เจ็ดแปดหมื่น นะครับ <coughs> จากที่ตั้งเป้าไว้แค่หมื่นเดียว โยมร่วมบุญมาก็เฉลี่ยเข้าวัดนั้นวัดนี้รวมแล้วได้ประมาณ สิบ สิบกว่าวัดนะครับปีนี้ก็ตั้งไว้เก้าวัดเหมือนเดิม นะวัดที่หนึ่งก็ สาม สี่ ห้านี้จะไป แสนตุ้งเกาะช้างนะครับ วัดป่าเทศรังสีแสนตุ้งนะฮะร้อยรู ซึ่งเป็นวัดที่พระอาจารย์ติ๊กวัดป่าห้วยลาดท่านไปเป็นประธานอุปถัมภ์ในการจัดสร้างพระอุโบสถ ตอนนี้ก็กำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จได้ เท่าแก่โต เจ๊สุภา นะเจ้าของห้างจึงตระกูลพาณิชย์ นะร้านบริษัทจึงตระกูลพาณิชย์ที่ขายเครื่อง การเกษตรอะไรทุกอย่างนะฮะ อยู่ที่แสนตุ้งเป็นเจ้าภาพ ที่จะสร้าง อุโบสถวัดนี้ให้เสร็จตอนนี้ขึ้นหลังคาขึ้นเสา ก็ยังไม่เสร็จนะก็อาศัยปัจจัยกฐินแต่ละปีปีที่ปีที่แล้วก็ได้ประมาณ สองล้านถ้าจะไม่ผิดนะล้านสองล้านอาตมาก็จะไปเป็น โฆษกเป็นพิธีกรช่วยประชาสัมพันธ์งานบุญ ตลอดตั้งแต่วันที่สามช่วงเย็นวันที่สี่เช้าจนถึงเที่ยง เสร็จเสร็จวันที่สี่ก็จะ ข้ามเกาะ เก็บของข้ามเกาะไปที่วัดป่าโลงถ่านที่เกาะช้าง วันที่สี่ก็เจริญพุทธมนต์เทศ ฉลององค์กฐินเช้ามาก็ มีกำหนดการบิณฑบาต ครูบาอาจารย์เป็นร้อยนะฮะ ที่เดินทางไปร่วมหลายวัดที่เป็นเครือข่ายในวัดป่าห้วยลาดนะฮะโดยพระอาจารย์ติ๊กก็จะเดินทางกลับมาจากประเทศอังกฤษ ซึ่งท่านไปจำพรรษาที่นู่นอาตมาก็ไปร่วม เป็นพิธีกร ดำเนินการทอดกฐินในครั้งนี้สองวัดนี้ให้เสร็จเรียบร้อย นะภายในวันที่ห้าก็ประมาณเที่ยงก็เสร็จแล้วซึ่งกำหนดการก็จะเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงตักบาตรพระสงฆ์เดินรอบ วิหารที่จะสร้างพระพุทธรูปขาวองค์ใหญ่สูงสามสิบเมตรหน้าตักยี่สิบเก้าเมตรนั่นแหละ นะซึ่งคณะพระอาจารย์ติ๊กอาตมาทั้งหลายได้ไปร่วมวางศิลาฤกษ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ช่วยกันมาทุกปีอาตมาก็ไปเป็นเจ้าพิธีให้ที่นี่ทุกปีนะ มีการแห่กฐินผ้าขาวยาวรอบวิหารที่จะสร้างองค์พระ คือแห่ขึ้นมาจากฐานข้างล่างของวัดป่าโรงฐานขึ้นมายัง วิหารฐานข้างบนนะฮะ แล้วก็เวียนรอบซึ่งปีนี้ก็ได้มูลนิธิทำดี ท่านดอกเตอร์ดนัยจันเจ้าฉาย นายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาร่วมคณะ ญาติธรรมกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมของมูลนิธิทำดี นำโดยดอกเตอร์ดนัยจันเจ้าฉายและคุณแม่ และบริษัท ล็อกสเล่นะฮะก็สองเจ้าภาพใหญ่ที่จะรับปากจะสร้างพระพุทธรูป ที่วัดป่าลงฐานนี้ให้เสร็จร่วมกับคณะศรัทธาสาธุชนทั่วไป เสร็จวันที่ห้าประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายโมงก็ เดินทางออกมาต่อเรือเอารถขึ้นขึ้นเรือข้ามเกาะช้าง มาฝั่งไทย ฝั่งตราดแล้วก็กลับกทม นะก็มาพักที่วัดที่กรุงเทพ สามสี่ วันส่วนวันที่สิบก็เดินทางไปที่ท่าใหม่จันทบุรีต่อซึ่งเป็นกฐินญาติของ อ่าท่านพระที่วัดที่นี่นะฮะท่านก็บอกบุญให้เราไปช่วยทอดได้แล้วก็ไปช่วยเป็นพิธีกรดำเนินการช่วยเขาบ้างเล็กน้อย ก็เขามีพิธีกรประจำอยู่แล้วทอดวันที่สิบเอ็ดนะ ประมาณบ่ายกว่าๆทอดเสร็จอาตมาก็ต้องเดินทางจากวันที่สิบเอ็ด จากท่าใหม่จันทบุรีไปที่แก่งคอยต่อ วัดป่าดงพญาเย็นซึ่งเป็นวัดของพระอาจารย์เจือ ท่านก็ได้บอกมาให้ไปช่วยไปช่วย สามสี่ ปีแล้วนะฮะปีที่ปีแรกก็ได้ หลายแสนไม่ถึงล้านแต่ปีที่แล้วทะลุล้านนะฮะก็ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีแต่ปีนี้เห็นว่า วัดที่ห้าขาดไปโทษทีวัดที่ห้าตก วัดที่ห้ายังไม่รู้วัดนะฮะวันที่หกวัดที่เจ็ดนะสามวัดนี้ เล็งไว้ก่อนนะฮะจะอยู่ในช่วงสัปดาห์ถัดจากสัปดาห์สิบสองนะจะเป็นสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสองซึ่งเป็นวัดของพระอาจารย์เองวัดราชผาติการามกทม โดยสำนักคณะ รัฐมนตรีนะฮะ นะจากรัฐสภานั่นแหละ สำนักนายกนะฮะที่จะมาทอดช่วงบ่าย และหลังจากนั้นก็คงไม่มีกฐิน ค้างเพราะว่า ยี่สิบห้านะ ยี่สิบห้าทีแรกว่าจะเดินทางไปร่วม ที่ภูพาน อาจจะไม่ได้ไปเพราะว่าติดงานโยม ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะวันที่ยี่สิบห้าโดยอาราธนา อาตมาและคณะไปเก้ารูป ที่ซอยอุดมสุขนะ สุขุมวิทหนึ่งร้อยสามเลยวัดธรรมมงคลไปนิดนึง ก็คงจะเสร็จจากวันที่ยี่สิบห้าบ่ายๆก็คงจะเดินทางขึ้นไปหนองบัวลำพูเลยไปพักที่ ที่บ้านที่ถ้ำกองเพลนะฮะแล้วก็เช้าวันที่ยี่สิบหกก็รับโยมแม่ไปต่อที่ภูเรือเลยวัดป่าห้วยลาด ไปร่วมสวดมนต์ ฟังพระธรรมเทศนาตลอดราตรี โยมไปด้วยแล้วก็โยมแม่ไปด้วยพาโยมแม่ไปหลายปีแล้วต่อเนื่องกัน แล้วก็เสร็จ ทอดกฐินวันที่ยี่สิบเจ็ดวันลอยกระทงวันสุดท้าย ทอดเสร็จก็จะเดินทางกลับมาที่หนองบัวลำพูมาส่งโยมแม่ถึงจะเดินทางกลับกรุงเทพ นะอันนี้หมายกำหนดการเก้าวัด ก็หนึ่งเดือน หลังออกพรรษาเป็นช่วงเทศกาลทอดกฐิน นะเป็นบุญกาลทานนะท่านทุกท่านทั้งหลาย บุญกาลทานนี่ปีหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะ นะช่วงหนึ่งเดือนนี้ใครกอบโกยได้มากที่สุด หลวงปู่ฤาษีลิงดำบอกว่าใครได้เป็นเจ้าภาพกฐิน นะปิดประตูนรกได้เลยนะเนี่ยอาตมาก็พยายามสร้างบุญไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตจะหาไม่สุขภาพก็ไม่ค่อยไหวแต่ก็ช่วยเต็มที่ ตามสโลแกนของอาตมานะฮะ เรื่องบุญเรื่องใหญ่บอกด้วยแม้ป่วยก็จะคลานไป <laughs> นะไม่กลัวตายตายในหน้าที่จับไมค์อยู่แล้วก็ตายคาไมค์นี่ก็โอเคยอมนะ นะช่วงนี้ก็ไม่สบายสุขภาพไม่ดีก็ รักษาสุขภาพไว้นะเพิ่งฟื้นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีมาสิบวันเต็มๆไม่มีเรี่ยวแรงนะฮะ ก็เพิ่งฟื้นตัวกลับมาฉันอาหารได้บ้าง ก่อนก่อนหน้านั้นสามวันฉันอะไรไม่ได้เลยนะ ฉะนั้นร่วมบุญกันได้นะทุกท่านนะเก้าวัดใครอยากจะร่วมบุญก็ หนึ่งเดือนอาตมาเป็นสะพานบุญเป็นผู้นำบุญนั้นไปส่งถึงที่ให้กับทุกทุกวัดที่ท่านร่วมอนุโมทนามานะเก้าวัดวัดละเก้าบาทก็ได้วัดละสิบบาทก็ได้ไม่มีใครว่าหรอก นะร่วมกันไปเรื่อยๆรวมแล้วก็อาตมาตั้งไว้ก็แค่วัดละเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเก้าวัดก็ประมาณ เกือบหมื่นหนึ่งนั่นแหละนะก็อนุโมทนา ได้ร่วมบุญกับบัญชีนี้เลยนะธนาคาร ที ที บี ชื่ออาตมาพระมหาไพบูลย์นะฮะเลขหนึ่งห้าห้าสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสี่สาม นะจริงๆเราลงแบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะเพราะว่ากลัวมิตรมิตรเยอะช่วงนี้มิตรทางสื่อโซเชียลนี่มิตรเยอะ นะแกล้งมาเป็นมิตรเราบ้างสืบไปสืบมาไม่ใช่ไม่ใช่กัลยาณมิตรนะกลายเป็นมิจฉาชีพก็มี ฉะนั้นบอกบัญชีบอกอะไรลงไปนี่ก็ระมัดระวังกลัวอยู่เหมือนกันนะ แต่เรื่องบุญไม่เป็นไรนะตายไปเขาก็เอาไปไม่ได้แล้วเอาเงินทองทรัพย์สินเราไปได้แต่มันเอาคุณงามความดีของเราไปไม่ได้ บุญอยู่ที่ตัวเราทำกรรมอยู่ที่ตัวมันสร้างนะคนไหนอยากได้บุญก็ สร้างบุญใครอยากได้กรรมก็สร้างกรรมก็แล้วแต่นะครับจากนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะต่อกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านนะ อานิสงส์แห่งการให้นี้การเป็นผู้ให้ในครั้งนี้ก็ขอให้มีความสุขปรารถนาปราศจากความทุกข์ทั้งปวงนะครับขอให้ มีชีวิตไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครเจ๋งๆรวยๆเฮงๆตลอดกันทุกๆท่านทุกๆคน นะก็เป็นการมาเขียนประชาสัมพันธ์ ด้วยลายมือตัวเองสดๆนี่แหละไม่ต้อง อไป ส่งซองส่งอะไรแจกหรอกนะฮะทุกวันนี้สื่อมันเร็วก็ส่งโอนแบบนี้เลยห้าบาทสิบบาทนะ เป็นการบอกบุญอาตมาเป็นสะพานบุญนำส่งถึงที่ให้ทุกท่านทุกท่านไม่ต้องไปก็ได้แค่ยกมือสาธุที่บ้านแล้วก็ คนส่งจตุปัจจัยมาร่วมบุญกับอาตมาวัดไหนได้เท่าไหร่ก็จะเขียนแจ้งให้ทีหลังให้ทุกท่านได้ทราบและอนุโมทนาอีกครั้งและก็ ก็จะมีไลฟ์สดให้พูด พูดถึงคณะเจ้าภาพที่ร่วมบุญด้วยในวันที่จะถวายซึ่งอาตมาจะเป็นคนพูดเองประชาสัมพันธ์เองในแต่ละวัดที่ไปนะ จากนั้นก็อนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งกับ กุศลเจตนาที่มีร่วมกันนะครับ ศาสนาเราจะคงอยู่ ยั่งยืนยงได้ก็ด้วยพุทธศาสนิกชน นะได้ช่วยกันส่งเสริมสนับสนุน นะอาตมาฝากไว้ว่ารักษาพระพุทธให้ยืนยง รักษาพระสงฆ์ให้ยืนหยัดรักษาพระพุทธดำรัสให้ยืนยาว เรารักษาได้สามอย่างนี้ศาสนาพุทธเราไม่มีวันล่มจมแน่นอนนะฝากบอกบุญทุกๆท่านด้วยทุกท่านทุกคนขอ เจริญพร